สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะคะ กับสุดสัปดาห์อีกเช่นเคยค่ะ โดยสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นดวงของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม แต่ละราศีนะคะ ดวงจะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยราศีมังกรนะคะ การเงินจะมีเงินก้อนโตเข้ามาทำให้คุณยิ้มออก ใช้จ่ายคล่องมือกว่าเดิมค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ ดีใจด้วยอุปสรรคที่มีจะค่อยๆหายไป รู้สึกว่าทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น ทำอะไรก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีไอเดียจะขยายการงานให้ก้าวหน้าขึ้นค่ะ ในขณะที่ความรักนะคะ คนโสดแม้จะมีคนผ่านมาให้ชื่นใจ แต่ก็เข้ามาเล่นๆ แค่หวังผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นค่ะ ส่วนคนมีคู่เจอแต่เรื่องเจ้าชู้ของแฟน ดีที่แฟนคุณเนี่ยพยายามปรับตัวเพื่อคุณ แต่คุณก็เชื่อใจเขายากแล้วค่ะ มาต่อที่ราศีกุมนะคะ การเงินมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องการเงินอย่างใดอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นนะคะ มีรายจ่ายเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเพื่อการท่องเที่ยว การดูแลสุขภาพของตนเอง และรายจ่ายเพื่อบริวารค่ะ ด้านการงานนะคะ จะเหนื่อยสักหน่อย เพราะเจอเจ้านายมอบหมายงานมากขึ้น เพราะเขาเนี่ยหวังดูผลงานของคุณว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน นอกจากนั้นนะคะ ระวังเจอคนใกล้ตัวหลอกใช้ผลประโยชน์ของคุณ พอเขาสมหวังแล้วก็จะไม่เหลียวแลคุณอีก ทำให้คุณเจ็บใจที่เสียรู้เขาค่ะด้านความรักนะคะ คนโสดชอบใครเนี่ยก็ยากหน่อย มักจะทะเลาะกับคนที่หมายปอง โดยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวที่คอยเอาใจเขา แต่เขาเนี่ยกลับไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย ชาวราศีมีนนะคะ การเงินจะมีรายจ่ายเพื่อบริวารมากเป็นพิเศษ จนคุณเนี่ยเครียดว่าหาเงินไม่ทันใช้ แถมรอเงินอะไรก็มีเกณฑ์เจอโรคเลื่อนอีกต่างหาก การงานนะคะ อารมณ์คุณเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย อาจเพราะไม่แฮปปี้กับงาน เจอแต่คนเอาเปรียบระวังนะคะ จะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน มีเกณฑ์เสียชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ในขณะที่ความรักนะคะ คนโสดจะสับสนว่าจะเอายังไงกันแน่ อยากมีรักใหม่ แต่กลัวเจ็บ กลัวถูกหลอก รักใหม่ถึงไม่คืบหน้าเสียที ด้านคนมีคู่นะคะ จะรู้จักรักตัวเองมากขึ้น ถึงคราวต้องตัดสินใจได้แล้วว่าจะอยู่หรือจะไปดีกว่ากันค่ะ ราศีเมษนะคะ การเงินจะได้เงินก้อนโต โดยที่คนรอบข้างเนี่ยสนับสนุนหรือมีส่วนหามาให้แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่อการเดินทางสูงค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ เพราะมีเกณฑ์เดินทางหรือไปเจรจาเรื่องงานที่สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นนะคะ ระวังเจอหอกข้างแคร่ เจอคนแซงเป็นมิตร แต่แท้จริงแล้วแอบถือมีดอยู่ข้างหลัง ด้านความรักนะคะ คนโสดอาจจะเริ่มมีปัญหาบ้าง โดยเฉพาะกับคนที่กำลังมองมองใครอยู่ เพราะมีคนพยายามเข้ามาแทรกยุแยงให้ผิดใจกัน ส่วนคนมีคู่นะคะ ถึงคราวตัดสินใจว่าจะเอายังไง เพราะคุณเริ่มเบื่อรักเดิมๆ ชักอยากมีคนใหม่เข้ามาแล้วค่ะ มาต่อที่ราศีพฤษภนะคะ การเงินดีขึ้นมาก มีเงินมีรายได้เข้ามาให้ชื่นใจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ในขณะที่การงานนะคะ มีเกณฑ์ต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เช่น ทำงานหลายโปรเจกต์ ต้องทำงานทั้งของตัวเองและไปช่วยงานคนอื่น จึงค่อนข้างเหนื่อยค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสดรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่กลับถูกหลอกใช้ ด้านคนมีคู่นะคะ รู้ทั้งรู้ว่าแฟนไม่ใยดี แต่คุณก็ยังฝืนทน เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ได้ใกล้ชิดกับเขาค่ะ มาถึงชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ การเงินเนี่ยมีรายจ่ายเยอะแยะ แถมคุณใช้เงินไม่ค่อยเป็น มีเท่าไหร่ก็หมด ไม่เหลือเก็บ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ ยังเป็นเรื่องฝันหวานอยู่ค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองคุณ คิดจะเจรจาเรื่องงานกับใคร ก็มักจะสมปรารถนา ได้รับข่าวดีเข้ามา นอกจากนั้นนะคะ มีเกณฑ์ย้ายงาน และการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสดจะมีเรื่องดีๆเข้ามา เจอคนพูดจาถูกคอ คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดี จนคุณเนี่ยตกหลุมรักเขา ด้านคนมีคู่นะคะ รู้สึกว่ารักเนี่ยลงตัวมากขึ้น เรื่องที่เคยเป็นปัญหาก็จะคลี่คลายลงค่ะ ราศีกรกฎนะคะ การเงินคุณจะได้เงินก้อนโตเข้ามา ทำให้พอหายใจคล่องคลอขึ้นบ้าง แต่อาจลังเลเรื่องใช้จ่ายเงินในเรื่องบางอย่าง เพราะคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ การงานนะคะ อาจจะน้อยใจคนรอบข้างบ้างว่าคุณอุตส่าห์ทุ่มเท แต่ไม่มีใครสนใจบ้างเลย แต่ดีนะคะ ที่ตอนหลังคุณจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ จนคุณมองหาทางออกว่าควรจะก้าวเดินไปทางไหนค่ะด้านความรักนะคะ คนโสดชอบใครก็ไม่คืบหน้า เขาไม่เห็นคุณในสายตาเลย ส่วนคนมีคู่นะคะ แฟนออกอาการเปลี่ยนไป จนคุณสงสัยว่าเขาเนี่ยเริ่มเอาใจออกห่างหรือเปล่า ทำคุณแอบเสียใจอยู่คนเดียวค่ะ มาถึงราศีสิงห์นะคะ การเงินเจอคนมาวุ่นวายในทรัพย์สินของคุณ ทำให้คุณเนี่ยต้องออกโรงปกป้องทรัพย์สินของคุณเองเต็มที่ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่น้อยค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ โดดเด่นมาก จะมีการลงแรงทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ร่วมกับคนรอบข้างและจะไปได้ดีมาก มีโอกาสนะคะ ได้บริวารดี มีความรู้เข้ามาช่วยเหลือ ทำให้การงานเนี่ยคืบหน้ามากค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสทำความรู้จักกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ระวังนะคะ อาการจุ้นจ้านมั่นใจเกินของคุณเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดใจได้ค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ มัวแต่ระแวงว่าแฟนเนี่ยจะนอกใจ ต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าคุณจะเชื่อใจแฟนได้อีกครั้ง ในขณะที่ชาวราศีกันนะคะ การเงินมีรายจ่ายเพื่อการเดินทางสูง ระวังทำของมีค่าสูญหายค่ะ การงานนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเพียบ เลยจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูก ทำงานได้ทีละนิดทีละหน่อย ทำให้งานเนี่ยไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควร นอกจากนั้นนะคะ ระวังมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ ลองปรับตัวเข้ากับเขาบ้าง เรื่องจะได้ไม่บานปลายค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสดความรักไม่ค่อยโดดเด่น ถึงแม้ว่าจะทำดีกับเขาแค่ไหน แต่เขาเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจคุณ ชอบทำให้คุณเพ้อฝัน แต่ไม่ได้จริงจัง ด้านคนมีคู่นะคะ รู้แก่ใจว่าเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังอดทน เพราะคุณเนี่ยทนอยู่คนเดียวโดยไม่มีเขาไม่ได้ค่ะ ราศีตุลนะคะ การเงินมีรายจ่ายตลอด ส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายเพื่อการเดินทางและค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมใหม่ๆ ทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การงานนะคะ ค่อนข้างรุ่งจะมีคนเสนองานใหม่หรือโปรเจกต์ดีๆให้คุณทำ ซึ่งงานที่ว่าเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น ส่วนใครนะคะที่คิดอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็บอกได้เลยว่าโอกาสดีมาถึงแล้วค่ะ เพราะคุณเนี่ยจะได้หุ้นส่วนดีมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือ ในขณะที่ความรักนะคะ คนโสดจะหายเหงาเสียที เพราะจะมีคนมาขอดูแลหัวใจให้ ชวนกันเดทให้กระชุ่มกระชวย ด้านคู่รักนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยหวานชื่น คนรอบข้างสนับสนุนให้ความรักเนี่ยราบรื่น มีการวางแผนเดินทางไกลด้วยกันค่ะ ราศีพิจิกนะคะ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินมาแต่รายจ่ายเนี่ยก็รออยู่เพียบ แถมมีคนรอบข้างมาขอใช้อีกต่างหาก การงานนะคะ หัวปั่นเพราะต้องเคลียร์งานเยอะ แถมต้องสู้รบกับคนอื่นที่พยายามจุ้นจ้านการทำงานของคุณ ทำให้แทนที่งานจะเสร็จง่ายๆ กลับต้องเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ ความรักนะคะ คนโสดเนื้อหอมเลยสนุกกับการสับรางอยู่ แต่ระวังนะคะจะเดือดร้อนใจทีหลัง เพราะจะถูกจับได้ว่าเจ้าชู้ ด้านคู่รักนะคะ ทะเลาะกับแฟนเป็นประจำ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไป ชวนให้สงสัยว่าเขาเนี่ยหมดใจหรือเปล่า เดินทางมาถึงราศีสุดท้ายราศีธนูแล้วนะคะ การเงินมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง คุณเลยมีโอกาสใช้เงินดูแลตัวเองเป็นพิเศษ นอกจากนั้นนะคะ จะได้ของกำนัลมีค่าจากคนใกล้ตัวด้วย ในขณะที่การงานนะคะ มีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะไม่อยากให้คุณได้ดีเกินเขาเท่าไหร่ ระวังนะคะ ผู้ใหญ่วัยกลางคนจะนำปัญหามาให้คุณ แนะนำนะคะ ให้ยอมปรับตัวเข้าหาคนอื่นบ้าง ก็พอจะช่วยให้สถานการณ์เนี่ยคลี่คลายลงค่ะด้านความรักนะคะ คนโสดเจอแต่คนหวังจีบคุณเล่นๆเท่านั้น ส่วนคุณเนี่ยแม้จะรู้แต่เพราะเหงาเลยยอมให้เขาเข้ามา ส่วนคู่รักนะคะ ถึงคราวตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปดี พอรู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาค่ะ เราก็อัปเดตไปครบทุกราศีแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับสุดสัปดาห์ได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ระหว่างนี้นะคะ สามารถไปอัปเดตดวงรายวันได้ที่ sudsapda ดอท คอม หรือทาง Facebook สุดสัปดาห์แฟนคลับ และทาง Twitter สุดสัปดาห์ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ